สวัสดีในเมืองสตูลนะครับ มาเร่ประเพณีวันสงกรานต์ในเมืองสตูลกันมั่งครับ และก็ช่วง9:30นะครับ ที่วัดประชาไทยนะครับวัดสตูลสันตยารามนี่มีการส่งน้ำพระแล้วก็ทำบุญนะครับทำบุญตักบาตรกันในวัดนะครับ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ปู่ย่าตายายนะครับ แต่ก็มีการลำกลองยาวนะครับถวายกันนะครับ ที่วัดประชาไทยแห่งนี้นะครับ มีการก่อเจดีย์ไส้กันนะครับ และพอถึงวันเที่ยงครับ นี่อุโมงค์น้ำเปิดแล้วครับ เด็กๆฉีดน้ำกันนุก แล้วก็มีการประกวดร้องเพลงนะครับ
งามล้ำเกินคน กินอะไรหน้ามนถึงได้งามแสนงามงามเลิศวิไลตาพี่ภาวะใจลอย
สงกรานต์ปีนี้ทำไมพี่ไม่กลับมา เฝ้าห่วงอยู่ไหน
จ้องมองบันท้ายแล้วเธอร้องไอ้ยาไอ้ยาลังกาไอ้ยาลังกา ตักกะตึกตึกกะตักหัวใจ
เด็กๆนุกนะครับ บริเวณหน้าบิ๊กซีครับ ในเมืองสตูลนะครับยังสาดน้ำกันคึกคักเลยนะครับ ออกจากเทศบาลเมืองสตูลนะครับ มากันที่หน้าโรงเรียนสตูลวิทยากันบ้างนะครับ นี่ตำบลคลองคุดครับจัดโกเก๋เลยนะครับ อุโมงค์น้ำมหาสงกรานต์ครับ อย่าครับและตัวทับเปียกเม็ด และกระบวนกลองยาวนะครับ ก็เดินโลดอุโมงค์มานะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับเทศบาลคลองคุดปีนี้จัดสวยงามจริง ๆนะครับ ไม่เชื่อมาเลยนะครับ ตอนนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับเทศบาลคลองคุดนะครับจัดเป็นสองขบวนนะครับมีขบวนแรกรู้สึกว่าจะเป็นเศร้าหมาก <laughs> ขบวนที่สองนี่จะเป็นเศร้าหน่อย <laughs> ตัวนี้นะครับก็จะมีเวทีกลางเวทีใหญ่นะครับอยู่โรงเรียนอยู่หน้าโรงเรียนเศร้าวอหรือว่าสตูลวิทยาเลยนะครับ และตัวเดียวนะครับก็มีพิธีการรดน้ำดำหัว ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้รักผู้ใหญ่นะครับ ของตำบลคลองคุดนะครับ นี่ครับท่านนายกสุนทรพรหมเมธครับ นายกเทศบาลคลองขุด และก็ประธานในพิธีวันนี้นะครับก็เป็นท่านโซโซเขตหนึ่งนะครับท่านปีบุญราชกิจประการนะครับ และก็ตามโดยท่านรองนุงท่านรองดารันนุงอาลีครับ
ท่องเที่ยวมาใช้ในการพัฒนาเมือง และใช้ความสำคัญกับการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี รวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่น
เราจะทำพิธีเปิดร่วมกัน
สงกรานต์ประจำปี 2567 ของเทศบาลตำบลคลองขุดณบัดนี้ขอบคุณครับ
ประเพณีสงกรานต์บ้านเรานะคะหยอกเย้าที่กองช่างของเทศบาลตำบลคลองขุดนะคะ ซึ่งเป็นผู้ดำเนินการจัดเตรียมนะคะอุโมงค์น้ำแล้วก็ในเรื่องของซุ้ม
นี่ครับท่านซอซอรถนำผู้รักผู้ใหญ่นะครับในเมืองสตูลครับ
นะคะเทศบาลตำบลคลองขุดนะ
และนี่ก็คือบรรยากาศ
รับเงิน 1,000 นะถ้ายอดไลค์ได้เยอะทุกคนค่ะทุกคนที่มาเที่ยวถนนหน้าสวนะคะ
บริเวณหน้า โรงเรียนเซอร์วอนะครับ ของเทศบาลคลองขุดครับ ไปที่สงกรานต์
ถ่ายรูปนะคะและส่งรูปมาในแช
ปี 2567 ครับ เดี๋ยวพี่พาข้าไปเล่นในอุโมงค์น้ำนะครับนี่อุโมงค์น้ำครับ โอ้เปียกชุ่มช่ำนะครับในตอนนี้โอ้ยน้ำเปียกนะครับ <laughs> เปียกจริงน้ำนี่เย็นจังนะครับอากาศร้อนๆนี่เข้ามาในอุโมงค์น้ำนี่เย็นได้แรงนะครับยา ด้วยมาเอ้ยมาเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ อุโมงค์น้ำของเทศบาลคลองขุดครับ แล้วก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณกองลอยตชดที่436นะครับอำนวยความสะดวกในการจอดรถนะครับวันนี้ สตูลหลักกันครับ
ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้แต่เย็น